ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปอยอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่ปายด้วยค่ะ
ถ้าเป็นเสียงสวรรค์ซะเหลือเกิน
ถูกต้องค่ะพี่กรณ์
อ่า
นักร้องเราเนี่ยนอกจากจะหน้าตาดีแล้วเนี่ยยังมีความสามารถที่สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกก็คือมากความสามารถไป
ถูกต้องอ่า
อ่า
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงทาแป้งรอนะคะ
ครับ อ่า
ช่วงแรกที่ได้ยินเพลงนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าพิธีกรเราเนี่ยคือยังไงคะพี่กรณ์
ซึ่ง ครับ ก็แอบโยกโยก
อ่ะยังไงคะ
<laughs> ก็เล็กๆน้อยๆอ่าก็เพลงก็ขยับจังหวะอ่ะเนาะเราก็ต้องขยับตัวตาม
ยังไง อ่าถูกต้องค่ะก็นึกว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเพลงทาแป้งรอคือทาหน้าขาวเลย
อ่ะฮะ ถูก
หน้าเรารอใครไม่รู้นะคะตอนนี้อ่า
อ่า นี่พวกเราโรงเรียนวินิตศึกษานะครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
ยังไงคะ
เล่นก็เล่นใหญ่
อ่า
พิธีกรก็เลยต้องตัวใหญ่ตามโรงเรียน
ถูกต้อง
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุด
ถูกต้องค่ะอ่า
ครับ แล้วเมื่อกี้นี้ดินแดนพาราตะเราก็ทัวร์มาแล้ว
ถูกต้อง
ลพบุรีเราก็มาแล้ว
มาแล้วถูกต้องค่ะ
ปากน้ำโพเราก็ไปเที่ยวมาแล้ว
อ่า
เราไปทัวร์ดินแดนภาคอีสานกันบ้างครับทุกท่าน
ถูกต้องค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงของเปิดหัวอีสานใช่ไหมคะ
อ่าใช่แล้วครับ
อ่าพอพูดถึงภาคอีสานแล้วเนี่ยเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ไม่น้อยหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารอ่า
อ่าฮะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
ไม่ว่าจะเป็นภาษาถิ่นเขานะคะเรียกได้ว่าน่ารักมาก
ใช่ นี่พี่แค่พูดถึงอาหารนะพี่รู้สึกว่าแซ่บแซ่บ
สุดยอดรู้สึกอยากกินส้มตำเลยอ่า
ฟังแล้วมันซีดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะลงไปกินเลย
ถูกต้อง
อ่า เราส่งให้ช่วงต่อไปก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะสำหรับช่วงถัดไปนะคะ
ครับ
จะเป็นบทเพลงช้าๆก่อนแล้วก็จะค่อยๆเร่งจังหวะกันขึ้นมา
อ่า ก็คือจะเป็นบทเพลงมันๆแต่ว่าขั้นด้วยบทเพลงดวงจันทร์ไม่มี
ค่ะ ถูกต้องเพราะๆใสๆนะคะในคืนนี้เหมือนจันทร์จะยังไม่โผล่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอุ๊ยโผล่ว่าไม่โผล่ไม่ได้พระจันทร์อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะวันนี้วินิตศึกษาเราจะสร้างพระจันทร์มาอีกดวงหนึ่งค่ะอ่า
ครับ พระจันทร์อยู่ด้านโน้น อ่า อ่ะถูกและตอนนี้คือพวกเราวันทูจอยแล้ว
ถูกต้องอ่า ตอนนี้แดนเซอร์เรา
ไปพบกับ
เตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะส่งเลยเนาะ
อ่าได้ส่งเลยค่ะ
อ่า ไปพบกับบทเพลงดวงจันทร์ไม่มีจาก
พี่ออมนั่นเองค่ะ เดือนโด่งหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวัย นกเขาเคียงคู่ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสภณมันกายไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่งมูลบางประการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆแอบอิงนุนตักคน งามคำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉะไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรัก รักเอ๋ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจนเหลือรำพัน อยู่ไหน ยายเธอลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับลับลงฉันคงคอยเฝ้า คอยหาเพียงเธอ อยากเจอ ดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เป็นไกล ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ เดื อนดับลับลงฉันคงคอยตา คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เป็นไร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ขอบคุณค่ะ สำหรับบทเพลงต่อไปพบกับน้องโตโต้ในบทเพลงสาวกันตึมค่ะ